สวัสดีค่ะ ตาค่ะ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ตาอยากจะมา บอกเคล็ดลับให้กับหลาย ๆ คนนะคะ ที่ว่ามันบางคนนะคะจะคิดถึงแต่ว่า ตัวเองว่าทำไมตัวเองมาเกิด ในที่ที่อย่างนี้ทำไมต้องมาเกิดในครอบครัวที่จนมาเกิดในครอบครัวที่ลำบาก มาเกิดในที่ที่กันดารอะไรเงี้ยค่ะแต่อยากจะบอกทุกคนว่าการที่เราจะ นึกถึงที่เกิดของเราหรือมาพร่ำบ่นถึงที่เกิดของเราที่กำเนิดของเรานะคะเราไม่มีใครสามารถที่จะเลือกได้ค่ะ ไม่มีใครเลือกได้ว่าจะให้ตัวเราไปเกิดที่ไหนหรือไปเกิดตรงไหนนะคะ แต่สิ่งที่ว่าเราควรที่ทำได้คือเราอะสามารถเปลี่ยนเราได้ค่ะ เปลี่ยนที่ที่เราจะอยู่หรือเปลี่ยนกลุ่มคนที่เราจะคบหาเนี่ยเราเปลี่ยนสังคมของเราเราเปลี่ยนได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าเราจะเกิดอยู่ที่ไหนหรือว่าเราเกิดในอย่างไรเราสามารถที่จะพัฒนาหรือปรับปรุงตัวเองได้เสมอนะคะ ถ้าเกิดว่าเราคิดจะปรับปรุง เหมือนตัวตาเองอะตาเกิดมาใน ครอบครัวที่ ลำบากพ่อแม่มีพี่น้องตามีพี่น้องหลายคนค่ะ แล้วก็ คุณพ่อก็ทำงานคนเดียว แล้วมันยิ่งมาตอนนี้อ่ะคือเหมือนคุณพ่อก็ไม่สบาย แล้วก็มีคนป่วยในครอบครัวของตาค่อนข้างจะเยอะนะคะ แต่ตาไม่เคยไปย้ำโทษเลยค่ะ ว่าทำไมตามาเกิดในครอบครัวแบบนี้แล้วแม่ทำไมแม่ต้องเกิดมา ให้ตาเป็นลูกคนโต แล้วตาต้องมามีภาระรับผิดชอบหลาย ๆ อย่างในครอบครัว ตาไม่เคยคิดค่ะ แต่สิ่งที่ตาคิดแต่กลับคิดว่า คุณพ่อคุณแม่ ให้สิ่งที่ดีที่สุดให้ประสบการณ์ที่ดีที่สุดกับตา เพราะให้ตานี่มีประสบการณ์ในการออกมาสู้ชีวิตแล้วก็ออกมาเขาเรียกว่าหาประสบการณ์ที่ดีให้กับชีวิตตัวเองจนทำให้ชีวิตของตาน่ะ มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็มี คือทำให้ตัวเองมีพลัง ในทุกๆด้านนะคะไม่ว่าอะไรจะเข้ามาหาตาจะสร้างพลังให้กับตัวตาได้หมดค่ะ แล้วก็สามารถที่จะนำพาพ่อแม่นำพาน้องๆทุกคน คือไม่ว่าอะไรจะเข้ามาแม้กระทั่งวันไหนบางทีมีน้องโทรมาในเรื่องเงินเรื่องอะไรก็ตามจะบอกเลยว่านี่แหละสรุปว่าสิ่งเนี่ยกำลังจะ ส่งแรงบันดาลใจมาให้เราว่ายังไงเราต้องรวย เราต้องทำให้ได้ค่ะผลสุดท้ายมาถึงเวลาตาก็ต้องทำสิ่งนั้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นคือทุกอย่างค่ะให้เราเอามาเป็นแรงผลักดันค่ะ แล้วก็การหมุนกลุ่มคนเหมือนกันนะคะ ไม่จำเป็นที่ว่าเราจนแล้วเราต้องไปอยู่ในคลุกคล้ายอยู่ในกับกลุ่มคนที่เขาจนเลยไม่จำเป็นค่ะ คนเราจะจนจะรวยไม่ได้เกี่ยวที่อยู่หรือที่เกิด แต่มันอยู่ที่ตัวเราว่าเรามีความมุมานะหรือเรามีความพยายาม ที่จะทำชีวิตเราให้ดีขึ้นหรือเปล่า ถ้าเราคิดทุกวันว่าชีวิตเราต้องดีขึ้นเราต้องทำให้ดีขึ้นโดยที่ไม่ไปนั่งโทษว่าเรากำเนิดในที่ที่ใดนะคะ คนคนนั้นน่ะจะผ่านมันได้แล้วเราต้องประสบผลสำเร็จค่ะ เพราะฉะนั้นตาอยากให้ทุกคนน่ะพาตัวเอง หาเป้าหมายและหา จุดมุ่งหวังของตัวเองว่าเราจะต้องทำอะไรหรือทำสิ่งไหนมากกว่านะคะ แทนที่จะไปนั่งโทษว่า ทำไมพ่อแม่ต้องเกิดเรามาจนทำไมเราต้องชีวิตเราต้องลำบากอะไรเงี้ยค่ะให้เลิกคิดค่ะแต่เราให้กลับมาพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงชีวิตเราปรับปรุงตัวเราแล้วถ้าเราปรับปรุงตัวเราได้หรือว่าเราพัฒนาจิตเราสำคัญคือต้องพัฒนาจิตเราค่ะเพราะเหมือนตัวตาตาเกิดมาตาไม่เคยคิดเลยค่ะว่าตัวตาจนถ้าใครที่ว่าคุยกับตาน้องๆทุกคนคุยกับตาตาจะบอกเสมอเนี่ยแหละวิถีคนรวยลูกทีนี้เราทำรวยเพราะเราพูดอย่างนี้ทุกวันเนี่ยชีวิตเรามันก็ดีขึ้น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 จนบางทีเหมือนน้องๆเขาถามว่าเวลาพี่ตาทำงานหรือพี่ตาทำอะไรเนี่ยมีอะไรเข้ามาหลายๆอย่างพี่ตาเนี่ยพี่ตาบอกพี่ตาใช้วิธีการเสกนะคะเพราะฉะนั้นคือทุกอย่างทุกคนน่ะสามารถทำได้เหมือนตานะคะเพราะฉะนั้นตาก็คืออยากให้ทุกคนน่ะ เลิกโทษตัวเองนะคะแต่ให้เราอ่ะกลับมาเปลี่ยน ตัวเราย้ายตัวเองออกมาค่ะรีมูฟตัวเองออกมา แล้วก็ ปรับปรุงและพัฒนาศักยภาพของตัวเราให้มันสูงขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะคะแล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจกับน้องๆหลายคนนะคะไม่ต้องไปโทษตัวเองลูกนะไม่มีใครเลือกเกิดได้แต่เราเลือกที่จะทำได้และเลือกที่จะปั้นแล้วก็ลิขิตชีวิตตัวเราได้นะคะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนน่ะจงลิขิตชะตาชีวิตของตัวเองและนำพาตัวเองออกไปในที่ที่ดีแล้วก็ให้สูงขึ้นนะคะแล้วก็ขอให้ตัวเอง อัพระดับจิตของเรา ให้สูงแล้วมันดียิ่งขึ้นไปนะคะแล้วเราก็จะ ถึงฝั่งฝันแล้วเราจะประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตค่ะขอวันนี้ขอให้น้องๆทุกคนจงโชคดีแล้วก็มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตของทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ